รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำ
ด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
เป็นลูกชาวนา พ่อแม่เป็นพ่อไอ้นาแต่น้อย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องนกครับ
สวัสดีค่ะพี่ว่าน
วันนี้ผมว่านภูริศพุ่มพวงครับ
และดิฉันนกสุริพรดวงทองค่ะ
เราทั้งสองคนนะครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคืนคุณให้แผ่นดินครับ รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวคุณงามความดีของผู้ที่ทำความดีให้กับพื้นแผ่นดินไทยของเราทำความดีที่ไหนก็ตามนะครับ ทางรายการจะไปติดตามถ่ายทำแล้วก็เอามานำเสนอให้คุณผู้ชมทุกท่านได้รับชมกันเป็นประจำแบบนี้นี่แหละครับ
เหมือนอย่างในวันนี้นะคะคุณผู้ชมคะวันนี้พี่ว่านและนกพาคุณผู้ชมมาที่ชุมชนก้าวใหม่พัฒนาบึงปรงเขตหนองจอกจังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ
ครับผมวันนี้นะครับรายการคืนคุณให้แผ่นดินสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกได้ลงพื้นที่และจัดกิจกรรมร่วมกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในกรุงเทพมหานครและบริษัทอีโคเลเทคจำกัดพร้อมพี่น้องประชาชนทุกครัวเรือนที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมการทำนาเขตหนองจอกกรุงเทพมหานครได้ร่วมแรงร่วมใจทำความดีถวายพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าและสืบสานรักษาต่อยอดรัชกาลที่สิบด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและสำนึกในบุญคุณของบูรพมหากษัตริย์ไทยรายการคืนคุณให้แผ่นดินพร้อมพี่น้องประชาชนเขตหนองจอกร่วมแรงร่วมใจทำความดีเพื่อคืนคุณให้แผ่นดินครับ คุณผู้ชมครับการดำนาที่ผมและก็น้องนกได้พูดเกริ่นช่วงต้นไปแล้วนะครับวันนี้นะครับรายการคืนคุณให้แผ่นดินร่วมกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกครัวเรือนชาวเขตหนองจอกได้ร่วมแรงร่วมใจกันช่วยกันเก็บเกี่ยวข้าวที่กำลังสุกเหลืองอร่ามแบบนี้เลยนะครับในแปลงนาของคุณเดชานุตาลัยประธานคณะทำงานด้านข้าวและพัฒนาเกษตรกรรมเขตหนองจอกสภาเกษตรกรกรุงเทพมหานครผู้ทรงคุณวุฒิด้านพืชตลอดชีวิตของคุณเดชานุตาลัยนะครับมีอาชีพในการทำเกษตรกรรมการทำนาปลูกข้าวพันธุ์หอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าข้าวปลอดภัยจากสารพิษและกลุ่มสีข้าวเศรษฐกิจชุมชนเขตหนองจอกกรุงเทพมหานครครับ
สวัสดีครับ ผมเดชานุตาไลนะครับยินดีต้อนรับคุณนก คุณว่านนะครับจากทีมงานคืนคุณให้แผ่นดินนะครับแล้วก็พี่น้อง ชาวหนองจอกซึ่งมีทั้งไทยพุทธและไทยมุสลิมแล้วก็ศาสนาอื่นด้วยนะครับที่มาร่วมแรงร่วมใจพร้อม กันจะเก็บเกี่ยวข้าวในวันนี้วันนี้ข้าวเราเริ่มเหลืองแล้วนะครับพวกเราพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวข้าวกันหรือยัง อ่าเชิญ
ถ้าบ่พอใส่นะไอ้จึงได้ว่า คนจังสี่จุก จำเพลงครูสอนตอนเรียนอนุบาลขี้ไก่โป ที่เคยร้องเล่นเต้นโชว์ประมาณฝนไฟกันฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกมีเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกมีเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียก
ข้าวลองดูไหมข้าวนี่นะ
ครับ
นี่นะ ดูนะ แล้วแง้มันถี่อย่างนี้นะเนี่ยเนี่ย
อ่า
มันถี่แล้วมันเกยอย่างนี้ฮะ
อา
เกยกันเลย เกยบาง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 รวงบางนั่นยังมีแตกบางทีมีแตก มีแตกแขนงด้วย
ครับ
นะ
ค่ะ
แล้วแง้มันถี่มากเนี่ยถี่มากแล้วมันเกยเกยเกยอย่างเงี้ย เม็ดเกยกันใช่นี่ก็เกยกันเนี่ยเกยกันเนี่ยแล้วเม็ดโตเนี่ยเกยแล้วเม็ดโตเลยเนี่ย
โอ
สวยเลยนะคะ
้โตจริงๆนะครับ
ใช่ เอาเม็ดโตเนี่ยเม็ดโตฮะเห็นป่ะ
ค่ะ
อ่าเม็ดใหญ่มากเนี่ย
พี่เดชาอยู่ไหนพี่
อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับคุณวาด
ใครครับ
อยู่นี่ครับคุณวาดอยู่นี่
เอา
อ๋อ
มานี่เลยพี่มานี่หน่อยขอเชิญมาที่นี่ครับ โอ้หน่อย โอ้โห
<laughs>
เนี่ยผมไปกินน้ำมะพร้าวไปทำนาไปดำนาอะไรมาโอ้โห
เป็นไงบ้าง
เป็นการเกษตรครบวงจรเลยนะครับพี่
ก็ค่อยๆทำไป
อ๋อ
<laughs> ค่ะแล้วตรงนี้นี่คือเป็นโรงสีข้าวจากที่เราไปเกี่ยวข้าวมาเนี่ยเหรอคะพี่เดชาคะ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่โรงสีก็อยู่ใกล้ๆนาข้าวนี่แหละ
นี่เป็นข้าวที่สีมาแล้วทั้งหมดเลยเหรอครับพี่เดชา
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่ นี่เป็นข้าวรุ่นก่อนที่เราเกี่ยวไว้เป็นข้าวรุ่นก่อนที่เราเกี่ยว
อันนี้
ครับ
ค่ะ
มีข้าวอะไรบ้างครับพี่ครับ
ก็มีข้าวกขสี่สิบสามนะครับข้าวดัชนีน้ำตาลต่ำ
ไหนคือ
แล้วก็มี
อันไหนคือข้าวกขสี่สามครับ
อันไหนอะคะพี่
เนี่ยเนี่ยข้าวกขสี่สิบสาม
อ๋อ
อ๋อ
อันนี้เป็นแบบขัดขาวใช่ไหมอันนี้ขัดขาวแล้ว
อันนี้เป็นข้าวกล้องใช่ นี่ข้าวขาว อันนี้ข้าวกล้อง นี่ข้าวกล้องโอ้โหข้าวกล้อง
แต่เป็นกขสี่สามเหมือนกันใช่ไหมคะ
กขสี่สิบสามเหมือนกันแต่เป็นข้าวกล้อง
แล้วกขสี่สามข้าวกล้องหรือว่าข้าวเอ่อกขหนึ่งศูนย์ห้าต่างกันยังไงครับ
โอ้หนัก
เออมันก็เป็นข้าวหอมเหมือนกันอ่ะแต่ข้าวหอมเนี่ยมันมีหลายหลายสายพันธุ์
ครับ
เอ่อเราต้องทำความเข้าใจด้วยอย่างเช่นข้าวหอมสุพรรณข้าวหอมกขที่สามข้าวหอมกุหลาบแดง
ครับ
ค่ะ
หอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าหอมดอกมะลิข้าวหอมมะลิกขสิบห้าพวกเนี้ยเยอะแยะเลยมีหลายมีหลายพันธุ์
ถ้าในความคิดพี่เดชาว่าข้าวขาวพันธุ์ไหนอร่อยสุด
ที่อร่อยกว่าเหรอ
ที่อร่อยสุดเลยที่พี่ชอบอะค่ะ
ที่อร่อยสุดที่สร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยก็ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าที่เราทำการเก็บเกี่ยวกันนะครับ
ค่ะ
หอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้า
ใช่ใช่ใช่
แล้วอย่างที่โรงสีนี้เป็นโรงสีอะไรครับพี่
โรงสีนี่ก็เป็นโรงสี โรงสีในชุมชนเนี่ยแหละครับ
ของทุกคน
ครับผม
รวมกันทั้งหมดหรือว่าเป็นของพี่เดชาคนเดียวที่โรงสีนี้
ไม่ โรงสีหลังเนี่ยกทมให้มา โดยเขตหนองจอกเขตหนองจอก ให้มาทดลองทำ
แล้วเราได้ข้าวมาแบบนี้เราเอาไปจำหน่ายที่ไหนครับพี่เดชา
ก็ขายผ่านกลุ่ม Facebook ที่นี่หนองจอก กลุ่ม Facebook
ผ่านทาง Facebook ผ่านทางโซเชียลด้วย
โอ้โห <laughs>
ใช่ครับผ่านโซเชียลอย่างเดียว เราจะวิ่งส่งเองทุกสิบวัน
ค่ะ
สิบยี่สิบสามสิบส่งทุกสิบวัน
ครับ
เรามี
ส่งหมดในกรุงเทพเนี่ยหลักสี่บางเขน ดอนเมืองสะพานใหม่ไปหมดมีนบุรีลาดกระบังแค่นี้ครับโซน
แล้วแบบ
ฉะเชิงเทรา
แล้วแบบนี้จะขยายไปแบบให้ประชาชนทั่วประเทศได้ทานได้กินได้บ้างไหมครับพี่
ก็เดี๋ยวคงต้อง รอดูอีกหน่อยว่าจะมีเทคนิควิธีการยังไง
มีขนาดกี่กิโลกรัมบ้างคะอย่างนี้เท่าไหร่กี่กิโล
ห้ากิโลกรัมครับห้ากิโลกรัม
ห้าเหรอคะ
ห้ากิโลกรัม ข้าวที่ท่านเห็นในแปลงนาทั้งหมดนี่นะครับเป็นข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าซึ่งข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเนี่ยเมื่อก่อนเดิมทีนะครับเนี่ยข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเนี่ย ถิ่นกำเนิดจริงๆก็อยู่ที่บางค้าหรือราชสารจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับแล้วก็มีการนำไปปลูกทางภาคเหนือภาคอีสานแล้วก็ขึ้นชื่อมากมายสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยเยอะโด่งดังมากแล้วก็ปัจจุบันนี้นะครับเราหนองจอก ผมอยู่คลองสิบสามแปลงนานี้นะครับ เนื้อที่ทั้งหมดเนี่ยเราก็ทดลองทดลองทำข้าวหอมมะลิคืนถิ่น เพื่อ เอ่อจะให้มีการนำข้าวหอมมะลิกลับมาทำในพื้นที่แล้วก็จากผลผลิตที่ที่ที่เห็นนี้นะครับ ใช้ได้เลยนะครับใช้ได้เลยดีดีมากเราก็จะนำถวายพระองค์ท่านเพื่อเป็นการคืนคุณให้แผ่นดิน
คุณผู้ชมคะ การทำนาหมายถึงการปลูกข้าวและการดูแลรักษาต้นข้าวในนา ตั้งแต่เพาะปลูกไปจนถึงเก็บเกี่ยวเลยล่ะค่ะ การปลูกข้าวในแต่ละท้องถิ่นนะคะ ก็จะแตกต่างกันไปตามสภาพของดินฟ้าอากาศ บริบทของพื้นที่นั้น และสังคมของท้องถิ่นนั้นๆด้วยค่ะ ในแหล่งที่ต้องอาศัยน้ำจากฝนเพียงอย่างเดียว ก็จะต้องกะระยะเวลาของการปลูกข้าวให้เหมาะสมกับช่วงที่มีฝนตกสม่ำเสมอ และเก็บเกี่ยวในช่วงที่ฤดูฝนหมดพอดีค่ะ
วันนี้รายการคืนคุณให้แผ่นดินได้ร่วมกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกครัวเรือนในเขตหนองจอกกรุงเทพมหานคร ได้มาร่วมนาดำ นาโยน และนาหวาน ในแปลงนาของคุณบุษบาพุ่มพวง ประธานศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงกำปงบึงปง และประธานโรงเรียนเกษตรและชาวนาครับ
เป็นลูกชาวนา พ่อแม่เป็นพ่อไอ้นาแต่น้อย อยาก
คุณผู้ชมคะ การทำนามีหลายวิธีเลยล่ะค่ะ ทั้งนาดำเหมือนอย่างด้านนี้นะคะ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ หรือว่าจะเป็นนาหยอดแล้วก็นาหวานค่ะ หลายคนอยากทราบนะคะว่าแต่ละชนิดมีข้อดีข้อเสียต่างกันอย่างไรใช่ไหมคะ นาดำสามารถทำได้ทั้งปี แต่ว่าต้องเป็นเขตชลประทานที่มีน้ำเพียงพอค่ะ นาหยอดนะคะ ตอนนี้กำลังเข้ามามีบทบาทมากยิ่งขึ้น เพราะได้ข้าวคุณภาพที่ไม่ต่างจากนาดำเลยค่ะ แล้วก็เหมาะกับพื้นที่ทำนาปีอีกด้วยค่ะ ส่วนนาหวาน ชาวนาภาคอีสานแทบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำนาชนิดนี้นะคะ เพราะว่าพื้นที่ปลูกส่วนใหญ่ต้องรอพึ่งฟ้าฝน จึงหว่านปริมาณมากเอาไว้ก่อนค่ะ แล้วการทำนาแบบไหนล่ะคะ ที่จะให้ผลผลิตดี ทำกำไรมากที่สุด ต้นทุนต่ำที่สุดด้วย หลายคนอยากรู้คำตอบหรือว่ามีคำตอบในใจใช่ไหมคะ วันนี้รายการคืนคุณให้แผ่นดิน ได้รับเกียรติสัมภาษณ์คุณบุษบาพุ่มพวง ประธานโรงเรียนเกษตรและชาวนากำปงบึงปรง มาพูดคุยในรายการเรื่องเกี่ยวกับทำนาค่ะ แล้วเราจะไปหาคำตอบจากคุณบุษบาพุ่มพวงไปพร้อมๆกันค่ะ
อ่ะส่งไอติมกันไปเลยเชิญมะเลยครับ
ค่ะ ค่ะส่งต่อเลยค่ะ
ค่ะ วันนี้เรามาทำนานะคะ เรามามาทำนาที่ให้ให้ข้าวนะคะแต่ละอย่างแต่ละชนิดนะคะ
ครับ
ที่มีประโยชน์กับร่างกายของเราเอ่อเราวันนี้เราจะมีนาโยนนะคะ นาหว่านแล้วก็นาดำนะคะ นาโยนก็จะไม่เลอะเทอะนิดนึงนะคะ นาหว่านก็สบายๆเหวี่ยงข้าวให้ตามสบายของเราเลยนะคะ แต่ต้องมีเทคนิคในการหว่านข้าวนะคะ ไม่ใช่หว่านแบบนี้นะคะ จับข้าวให้เต็มที่ยืดแค่สุด แล้วก็เหวี่ยงไปนะคะเหวี่ยงให้สุดแขนนะคะ
ครับ
มันก็จะไม่เก่งนะคะ นาดำเอ่อนาดำเนี่ยสนุกมากนะคะ วิธีการดำก็คือจับต้นข้าวนะคะ
ค่ะ
แล้วก็กดลงไป
อืม
นิ้วที่เหลือ นิ้วที่เหลือนะคะ เราก็ปาดดินกบซะนะคะ กดลงไปนะคะ ปาดดินกบนะคะ กบ ถ้าเราไม่กบเช้ามาก็จะลอยหมดเลย
อืม
ค่ะ นี่คือโดนกับตัวเองคุณยาย
ไหนน้องอ้วน ลองทำดูสิ
อ่า ลองทำดูสิให้อ้วน
ไหน
จับข้าวขึ้นมาอย่างนี้นะคะ
จับข้าว
แล้วก็ปักลงไปกรีดลงกดลงไปเลยค่ะ แล้วก็ปาดดินกบนิดนึง
ปาดอ๋อ ปาดดินกลบ
ใช่ ปาดดินกบโคน ไม่งั้นจะเป็นรูรูมีหลุมอากาศ
อ๋อ
แล้วก็จะทำให้ข้าวอะค่ะ ถ้าเขารากเขาทิ่มลงไปใช่ไหมคะ มันก็จะดีดแล้วก็โตขึ้นมานะคะ ถ้าชาวนาจริงๆจะต้องทราบ แล้วก็มีการแข่งกันดำสมัยก่อน ข้าวก็จะลอยกันเพราะความรีบ
น้องอ้วนชนะเลิศครับ
นะคะชนะเลิศแน่เลย
เพราะว่าดำกว่าเขาเลย
โดนอีกแล้ว <laughs>
<laughs> อ่า นาโยนใช่ไหมคะ ถ้าเราเห็นข้าวไม่ไม่ไกลจากเรา แล้วก็จังหวะ เดี๋ยวพอเราขว้างครั้งหนึ่งมันไม่มีจังหวะใช่ไหมคะ ครั้งที่สองที่สามก็จะมีจังหวะในการขว้างนะคะ ให้สุดมือเราก่อนก็ได้ หรือเริ่มเริ่มต้นก็ได้ แต่จริงๆอ่ะอย่าให้สุดมือก่อนนะคะ เดี๋ยวแรงเราจะหมดตอนหลังนะคะ เราก็ทีนี้เราก็โยนได้อย่างสบายใจเลย รูปร่างในการโยนของข้าวมันจะเอียงบ้างซ้ายบ้างก็ตามใจเข้าไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถึงเวลาเขาจะดีดตรงขึ้นเองนะคะเขากลัวตายเมื่อไหร่เอ็นมากเมื่อไหร่เขาก็จะโต
ค่ะ มันต้องมีท่าโยนไหมคะว่าโยนแบบนี้
นะคะ อันนี้
หรือโยนแบบนี้หรืออะไรยังไง
หา section ของตัวเอง เออแต่ละคนไม่เหมือนเลย เดี๋ยวลองดูว่าถ้าโยนแล้วท่าท่าใครจะเป็นแบบไหน
ค่ะ
บางคนก็ขว้างออกไป บางคนก็โยนเหวี่ยงนะคะ บางคนก็โยนตรงๆเลย
มาครับ แล้วเมื่อไหร่ข้าวจะโตและกินได้ครับ
ค่ะ ข้าวมีหลายเดือนนะคะ ต่ำสุดก็คือ เก้าสิบ วันนะคะ แปดสิบห้า วันก็มี เขาเรียกข้าวเบา แล้วสูงสุดก็คือที่ทำกันปกติก็คือ สาม เดือนเอ่อสามเดือน สิบห้า วัน ก็คือ หนึ่งร้อยห้า วันหรือ หนึ่งร้อยสิบห้า วัน
ค่ะ
นะคะ จริงๆแล้วถ้ามีน้ำเยอะข้าวก็จะยังเขียวอยู่ เขาถึงว่าปล่อยน้ำหรือนาปาดให้ตรงนะคะ นาก็คือปาดให้เรียบ มันจะเท่ากันแต่ถ้าเราไขน้ำออก
ครับ
ถ้านายังน้ำยังค้างอยู่ตรงนั้นก็จะเขียว เขียวเขียวเขียวนะคะ ก็จะช้า เมื่อกี้ถ้าใครสังเกตดู ตรงที่มีน้ำ ตรงที่มีน้ำจะเขียวอยู่
ครับ
ค่ะ
นะคะ ตรงที่ดอนก็จะเหมือนจะสุกแล้ว
ค่ะ เป็นสีออกทองๆแล้ว
ถูกค่ะ ที่สีสีเขียวๆเขาเรียกว่าสีพะพึง
สีพับพึง
ค่ะ
อ่าถ้าเป็นข้าวเหนียวเรามาตำข้าวเม่าได้
โอ้โห กินไอติมหมดแล้ว เป็นไง
ดู
กินไอติมอร่อยไหม
มิ้น อ่ะ
เอาอีกสักแท่งไหม โอ้ไม่เอา ถ้าจะเอานี่เดี๋ยวพี่เอาให้อีกหนึ่งแท่งเลย
พี่เสริมให้อีกแท่งหนึ่งด้วย
สองแท่งเลย แต่ไม่เอาละ
เฮ้ยมันแลกได้เลยไม้สิบเนี่ย
แลกไม่ได้ครับ
เฮ้ยเมื่อก่อนจะมีหมายเลขกันในโค้ดเนี่ยเมื่อก่อนจะมีหมายเลขอยู่นะ
อ่ะ
ไปไม่ถูกเลย
อ้าวเดี๋ยวเราไปดำนากัน
งั้น งั้นเรากินไอติมเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดำนากัน
ใช
พร้อมไห่มครับ ถ้าพร้อมแล้วขอไม้ไอติมแล้วไปดำนากันเลย
นาหว่านก็สบายๆเหวี่ยงข้าวให้ตามสบายของเราเลยนะคะ แต่ต้องมีเทคนิคในการหว่านข้าวนะคะ แล้วก็เหวี่ยงไปนะคะเหวี่ยงให้สุดแขนนะคะ
ครับ
มันก็จะไม่เก่งนะคะ
พี่น้องชาวหนองจอกพร้อมที่จะไปทำนาโยนหรือยังจ๊ะ ถ้าพร้อมแล้วไปโยนมาพร้อมกันเลย
ค่ะเดี๋ยวจะสอนวิธีการดำโยนข้าวนะคะวิธีการจับคือประมาณแค่นี้นะคะแล้วก็จับปล่อยลงมานิดนึงแล้วก็เหวี่ยงข้าวไปให้เต็มที่เลยนะคะแล้วข้าวเขาก็จะอยู่ในแนวของเขาเองนะคะเอาให้สุดมือก่อนนะคะโอเคค่ะพร้อมไหมคะ เยอะเลยค่ะ โยนให้เต็มที่เลยค่ะ
เป็นลูกชาวนา พ่อแม่เป็นพ่อไอ้นาแต่น้อย อยากเฝ้าใหญ่เป็นบ่าวมันจังได้ซอยอีพอไทยนา ตกมาปีนี้คือแรงแต่น้อน้ำฝนน้ำบ่อก็บ่พอใส่นาไอ้จึงได้ว่า ฝนจังสีตก จำเพลงคู่สอน
เดี๋ยวเรามา วิธีการดำนานะคะถือข้าวหนึ่งต้นนะคะจับปลายมือนะคะแล้วเหลือสามนิ้วไว้นะคะยืดไปให้ตรงแล้วกดลงไปที่ท่านถือคือเขาเรียกว่าก้า นะคะกดลงไปนะคะแล้วก็มือที่เหลือนิ้วสามนิ้วคือกบ นะคะลองทำดู
ให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกมีเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกฝน เทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกที่เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียก จำเพลงครูสอนตอนเรียนอนุบาลขี้ไก่โป ที่เคยร้องเล่นเต้นโชว์ มามานฝนสายกันฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกที่เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา
ที่นี่คือโรงเรียนเกษตรและชาวนากำปงบึงปงเขตหนองจอกกรุงเทพมหานคร ซึ่งมีการทำนาเป็นสามอย่างนะคะนาหวานนาโยนและนาดำนะคะนาหวานจะเป็นการแช่ข้าวนะคะหนึ่งคืนแล้วก็ทำให้ข้าวงอกนะคะแล้วจึงเอาไปหว่านในนาแปลงเล็กหรือแปลงใหญ่นะคะ นาโยนนะคะ จะเป็นการตกกล้านะคะหรือการทำใส่กระบะนะคะให้ให้ข้าวขึ้นประมาณยี่สิบห้าวันนะคะแล้วเราจึงเอาไปโยนในรูปลักษณ์ต่างๆนะคะเขาเอ็นบ้างนะคะตรงบ้างตามลักษณะการที่โยนนะคะ นานาดำนะคะขั้นตอนของการนาดำก็คือการตกกล้าเหมือนกันนะคะแต่ประมาณยี่สิบกว่าวันเหมือนกันนะคะหรือหนึ่งเดือนนะคะเราจึงแยกออกมาการการปลูกข้าวของนาดำนะคะจะต้องห่างกันเล็กน้อยนะคะ เราจะทำให้ข้าวแตกกอแล้วก็สามารถได้ผลผลิตได้มากนะคะตรงนี้เราจะทำให้เป็นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองนะคะโดยการคืนคุณให้แผ่นดินค่ะ
เป็นลูกชาวนา เจ้าเขาใหญ่เป็นเบามันจังได้ซอยอีพอไทยนา ตกมาปีนี้รุนแรง
คุณผู้ชมคะในปีที่ผ่านมาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปีใหม่ปีนี้นะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย ทั้งดีแล้วก็ร้ายค่ะ รายการคืนคุณให้แผ่นดินก็เช่นเดียวกันนะคะ ทางรายการคืนคุณให้แผ่นดินขอแจ้งคุณผู้ชมทราบค่ะ ว่ารายการคืนคุณให้แผ่นดิน ได้เปลี่ยนเวลาออกอากาศจากเดิมออกอากาศทุกวันศุกร์ในช่วงเวลากลางวัน ถึงแม้เวลาออกอากาศจะเปลี่ยนนะคะ แต่เรื่องราวเนื้อหาสาระอย่างเข้มข้นเช่นเดิมค่ะ สามารถติดตามรับชมกันได้ในรายการคืนคุณให้แผ่นดินค่ะ
ครับผมและในโอกาสดีในวาระดีถีขึ้นปีใหม่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ ทางรายการคืนคุณให้แผ่นดินขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกจงดลบันดาลให้คุณชมรายการทุกๆท่านนะครับประสบแต่ความสุขเกษมสำราญและสำฤทธิ์ผลในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกเรื่องทุกที่ทุกประการครับ
วันนี้หมดเวลาของรายการคืนคุณให้แผ่นดินแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ กลับมาพบกันในเวลาใหม่ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกกดหมายเลขหนึ่งค่ะ วันนี้ดิฉันนกสุริพรดวงทอง
และผมว่านภูริศพุ่มพวงครับ
พร้อมกับทีมงานรายการคืนคุณให้แผ่นดินทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกมีเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกมีเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียก ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกมีเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้า